I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ซูเปอร์คอมทำนายพรีเมียร์ลีกแมนยูอันดับร่วงเชลซีพุ่ง ซูเปอร์คอมทำนายเซฟไว้รอเลยนะครับจะแม่นหรือไม่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงอันดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นใหม่ ดูกันนะครับว่าใครแชมป์ท็อปโฟร์และทีมตกชั้นจะเป็นทีมไหนบ้าง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับของ Betting Express นะครับทำนายอันดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่จะเริ่มเปิดฉากกันในวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ โดยชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ขณะที่รองแชมป์จะตกเป็นของเชลซีที่ฤดูกาลก่อนได้อันดับที่สี่ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รองแชมป์เก่าจะหล่นไปอันดับที่สี่ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลจะได้ที่สามเหมือนเดิม ในส่วนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจบอันดับที่ห้าตามมาด้วยเลสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลเอเวอร์ตันและลีดส์ยูไนเต็ดขณะที่แบรนท์ฟอร์ดวัตฟอร์ดและนอริชซิตี้สามทีมน้องใหม่จะร่วงตกชั้นทั้งหมดนะครับ โดยโฆษกของ Betting Express นะครับเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ยากมากที่จะมองข้ามในการคว้าแชมป์อีกครั้งหนึ่งดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ของพวกเขานะครับจะมองว่าพวกแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นแชมป์ เราไปดูอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับเอาแบบรวดเร็วเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งแชมป์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะ winner อันดับที่สองเชลซีนะฮะจะได้รองแชมป์อันดับที่สามลิเวอร์พูลจะได้อันดับที่สามอันดับที่สี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนตกชั้นก็จะเป็น อันดับที่สิบแปดแบรนท์ฟอร์ดอันดับที่สิบเก้าวัตฟอร์ดอันดับที่ยี่สิบนอริชซิตี้ครับ พร้อมเต็มสูบก่อนเปิดซีซั่นสี่สิ่งที่ได้เห็นจากแคมป์เก็บตัวลิเวอร์พูลนะครับที่เมืองเอวิยองความพร้อมของหงส์ก่อนเปิดซีซั่นลิเวอร์พูลนะครับกำลังเดินหน้าในการเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่อย่างเต็มที่โดยที่พวกเขาได้เข้าแคมป์ ฝึกซ้อมปรีซีซั่นเพื่อทำให้นักเตะทุกคนมีความพร้อมสำหรับการสู้ศึกครั้งใหม่ที่กำลังจะ ระเบิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เดอะเรดนะครับได้เดินทางออกจากการเก็บตัวที่ประเทศออสเตรเลียเพื่อเข้าแคมป์ที่เมืองเอวิยองประเทศฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วโดยทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมเยอรมันก็ได้วางโปรแกรมสำหรับการฝึกซ้อมเพื่อเตรียม ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่อง หกสิบ นาที สองเกมพบกับสโมสรโบโลญญาในวันพฤหัสบดีนี้ สำหรับตอนนี้นะครับบรรดาขุมกำลังของหงส์แดงกำลังขมักเขม้นในการสร้างสภาพร่างกายให้แข็งแกร่งและเพิ่มความฟิตอย่างเต็มที่เพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสสำคัญในการที่พวกเขาจะได้มีชื่อในแผนการสร้างทีมของนายใหญ่เลือดดอยช์งานนี้ต้องมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรโดดเด่นในการฝึกซ้อมครั้งล่าสุดและทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับอนาคตของทีมและของนักเตะอีกด้วย เราเริ่มต้นที่เชดันชากิลี่กลับมาลงซ้อมกับทีมแล้ว เชดันชากิลี่นะครับได้กลับมาลงซ้อมกับสโมสรลิเวอร์พูลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับหลังจากที่เขาได้รับอนุญาตให้ขยายระยะเวลาพักผ่อนเพิ่มเติมนับตั้งแต่ช่วยทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์โชว์ฟอร์มสุดหรูทะลุเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ดาวเตะร่างตันนะครับยังคงยิ้มแย้มแจ่มใสในขณะที่ได้โลดแล่นอยู่บนฟลอร์หญ้าเขียวขจีร่วมกับเพื่อนร่วมทัพหงแดงเป็นครั้งแรกในช่วงสัปดาห์นี้แม้ว่าเพียงไม่กี่วันที่ผ่านมาเจ้าตัวดันออกมาเปิดใจกับต้นสังกัดว่ายินดีที่จะย้ายทีม อย่างไรก็ตามแม้ว่าอนาคตของอดีตดาวเตะเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกและงูใหญ่อินเตอร์มิลานยังไม่มีความชัดเจนในเวลานี้แต่เขาก็แฮปปี้ในการเข้าร่วมฝึกซ้อมช่วงพรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลส่วนเรื่องอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปชากิลี่คงไม่สามารถกำหนดได้แต่ต้องรอดูว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปไหมซึ่งทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับดาวเตะและเจอร์เก้นคล็อปเท่านั้นนะครับ สอง โอริกี้ return จากสถานการณ์ของดิวาโอริกี้ก็เหมือนกับชากิลี่นั่นแหละครับเพราะนักเตะตกเป็นข่าวที่จะโดนจำหน่ายออกไปในช่วงตลาดการสแกนนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายใจอะไรเลยเพราะเจ้าตัวก็ยังคงฝึกซ้อมกับทีมด้วยความตั้งใจโดยเรดนะครับพร้อมที่จะปล่อยกองหน้าชาวเบลเยียมออกไปหากได้รับข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อสำหรับนักเตะที่ได้ชื่อว่าเป็นฮีโร่ซัดประตูปิดท้ายกับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า โดยว่ากันว่านักเตะอาจมีมูลค่าประมาณ แปดถึงสิบสอง ล้านปอนด์แม้ว่าเขาต้องพบกับฤดูกาลที่แสนยากลำบากเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาก็ตามล่าสุดโอริกี้ก็ไม่ได้มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องที่แพ้หญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินแต่เป็นเพราะนักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็เลยเลือกที่จะพักเขา สำหรับณตอนนี้นะครับโอริกี้สามารถกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมต้นสังกัดได้แล้วนะครับและเขาก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะพิสูจน์ให้บอสเห็นว่าศักยภาพของเขายังคงมีคุณค่ากับทีมอยู่นะครับจวดกันต่อไป สาม ฟานไดโกเมสนับวันยิ่งฟิต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับเกมที่หงแดงแพ้กับหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลิน สามสี่ ผลการแข่งขันน่าผิดหวังสำหรับสาวก The Kop แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นมากกว่านั้นก็คือการได้เห็นผู้เล่นคนสำคัญหวนคืนสนามอีกครั้งหลังจากบาดเจ็บไปนานเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสมีโอกาสได้เคาะสนิมออกจากในแข้งในเกมอุ่นเครื่องหลังจากที่พวกเขาต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงเมื่อกันที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่านี่คือสัญญาณที่ดีเยี่ยมของทีม สองคู่หูเซนเตอร์แบ็กได้ลงมาวาดลวดลายในสนามในช่วงนาทีที่ หกสิบเก้า ในเกมรับแข้งที่ประเทศออสเตรียแม้ว่าผลงานของพวกเขาอาจจะไม่โดดเด่นมากนักแต่นี่คือเกมแรกของดาวเตะเลือดดัตช์และโจโกเมสได้ลงเล่นให้กับทีมอย่างเป็นทางการหลังจากที่หายเดี้ยงขณะที่ล่าสุดในการฝึกซ้อมที่แคมป์ที่เมืองเอวิยองทั้งฟันไดและโกเมสลงสนามซ้อมกับทีมได้เต็มที่โดยที่ไม่มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าพวกเขาเคยบาดเจ็บหนักอีกต่อไปแล้วซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากสำหรับลิเวอร์พูล สุดท้าย ห้า ดาวรุ่งยังคงได้รับโอกาสขณะที่โรเบโต เฟอร์มิโน อลิซงเบเกอร์ และฟาบิโยกลับมาร่วมซ้อมกับต้นสังกัดได้เวลานี้แล้ว ซึ่งก็เป็นการเริ่มต้นการซ้อมของพวกเขากับทีมหลังจากที่ได้พักผ่อนเต็มที่เมื่อไปช่วยประเทศชาติบ้านเกิดนะครับทำศึกโกปาอเมริกา สองพันยี่สิบ การที่ทีมไม่มีสามสหายชาวบราซิลนั่นถือเป็นการเปิดโอกาสให้กับบรรดานักเตะในศูนย์ฝึกเยาวชนของทีมได้ลงสนามเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าพวกเขาจะกลับมาร่วมทัพกับทีมแล้วก็ตามแต่ดูเหมือนเจอร์เก้นคล็อปยังคงจะให้โอกาสพวกแข้งดาวรุ่งได้สัมผัสเกมอุ่นเครื่องต่อไปก่อนหน้านี้เปเปนลินเดอร์มือขวาของเจอร์เก้นคล็อปก็ออกมาเผยแล้วว่ามีนักเตะเยาวชนบางคนจะต้องถูกส่งกลับอังกฤษหลังจากผู้เล่นทีมชุดใหญ่กลับมาร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรแต่กระนั้นก็ยังคงมีผู้เล่นดาวรุ่งบางคนที่ยังได้รับโอกาสอยู่ในแคมป์ต่อไปทั้งเคทกอร์ดอน โอเวนเบค เลนนอนกราสันและเบนวูดเบิร์น ยังคงได้อยู่กับลิเวอร์พูลในการฝึกซ้อมช่วงสุดท้ายเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและน่าจะได้ลงสนามในแมตช์อุ่นเครื่องกับสโมสรโบโลญญา นี่คือสภาพความพร้อมล่าสุดของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสำหรับท่านผู้ชม ก็ใกล้จะเปิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้และกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.